คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาดู ข่าวใหญ่ข่าวด่วนนะครับ ล่าสุดๆเลยนะครับ ท่านผู้ชม เมื่อวันที่เจ็ดที่ผ่านมาเมื่อวานนี้เองนะครับ ท่านผู้ชมครับ ทางบขส จังหวัดบึงกาฬนะครับ เปิดรถ เปิดเส้นทางรถใหม่แล้วนะครับ วิ่งจากบขสจังหวัดบึงกาฬ ไปบขส เมืองบริคำไซประเทศลาวนะครับ อันนี้จะเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนหนึ่งก็จะบริการที่ด่านนะครับ ด่าน ฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับ อันนี้จะเป็นวิ่งโดยสารระหว่างประเทศเลยนะครับ เหมือนกับ ด่านที่ หนองคายนะครับ วิ่งจาก จังหวัดนะครับ จังหวัดเราเลยนะครับ จังหวัดบึงกาฬเลย จากบขสจังหวัดบึงกาฬไป บขสแขวงบริคำไซนะครับ ไม่ได้ให้ไม่ได้จอดลงที่ ที่ด่านนะครับ พอไปถึงฝั่งประเทศลาวก็ต้อง อา ขับเลยไปโน่นเลยครับ ถึงจะลงได้ไปถึงบขสเลยนะครับสำหรับ เส้นทางเส้นใหม่นะครับบขส บริคำไซ บึงกาฬบึงกาฬบริคำไซนะครับ ก็จะเป็นคนละส่วนกับที่ด่านนะครับ ที่ด่านก็จะมีเหมือนเดิมนะครับ ที่ด่านก็เฉพาะวิ่งเฉพาะด่านนะครับ
เต็มเลย
ที่ด่านนี่เท่าไหร่สี่สิบบาทหรือยี่สิบบาทนะครับเห็นเขา เก็บไม่แพงนะ แต่ถ้าเป็นจากบขสไปบขสจากบขสประเทศไทยไปบขสประเทศลาว หรือเมืองบริคำไซจากบริบขสจากบึงกาฬไปบริคำไซบ บขสบริคำไซก็เขาเก็บ คนละร้อยบาทนะ จะไม่ให้ลงที่ด่านนะครับ จะไปลงที่บขสเลยสำหรับเส้นทางเส้นที่สองนี้นะ เส้นทางแรกนะครับแรกๆก็จะวิ่งเฉพาะด่านนะครับ อันนี้จะเป็นอาคารด่าน จะเป็นอาคารบขสที่ จังหวัดบึงกาฬนะครับ ที่ข้างๆกับรถตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ต่างหากที่วิ่งไปวิ่งมาเฉพาะด่านนะครับนี่เลยนะครับ จะเป็นสองส่วนกันนะครับ ส่วนหนึ่งก็จะวิ่งจากบขสไปบขส วิ่งจากบขสบึงกาฬไปบขส ฝั่งประเทศ ลาวนู้นนะครับท่านผู้ชมก็ สะดวกสบายนะครับ ไม่ต้องไป เสียเงินหลายต่อหลายทอดนะครับ แต่ถ้าท่านอยากจะลงที่ด่านก็ต้องเสียเงินให้สามล้ออีกทีหนึ่งนะนะ อันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมก็ ออกมาจากด่านแล้วก็จะพาท่านผู้ชมมาดู ลานอเนกประสงค์ใต้สะพานนะครับ นี่เลยเขาก็เปิดให้บริการแล้วล่ะนะครับ แล้วก็คนมาเที่ยวกันเยอะแยะนะครับ นี่เลยนี่เลย นั่นทุกวันนะครับ ด่าน สะพานมิตรภาพไทยลาว แล้วก็สวนหย่อม สะพาน สวนหย่อมใต้สะพานตรงนี้นะครับท่านผู้ชมก็มี คนมาขาย พ่อค้าแม่ขายก็มาขายไอติมกันนะครับ <laughs> นะคนเยอะนะ นี่เลยนี่เลยครับท่านผู้ชมใครอยากจะมาเที่ยว สวนใต้สะพาน แห่งที่ห้าบึงกาฬบริคำไซตอนนี้ก็เปิดให้บริการแล้วนะครับใครอยากจะมาก็มาเที่ยวได้เลยนะครับ คนเยอะครับนี่เลยนี่เลย ทั้งรถขายไอติมขายอะไรตอนนี้อะไรเต็มไปหมดนะครับ ช่วงเที่ยงนะคนมาเยอะเลยนะครับนี่เลยนี่เลย ก็อยากจะประชาสัมพันธ์อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับ ใคร มาจากประเทศลาว ใครไปจากประเทศไทยนะครับถ้าไม่อยากจะลงจากด่านก็ท่านก็ต้องไป ถ้าไม่อยากจะขึ้นรถที่ด่านท่านต้องไปขึ้นรถที่บขสเลยนะครับลงบขส แต่ราคารถจะแพงหน่อยบขสฝั่งไทยไปลงบขสฝั่งประเทศลาวนะครับประชาสัมพันธ์อีกทีหนึ่งนะครับราคารถเขาเก็บก็ร้อยบาทแล้วนะ อันนั้นจะเป็นส่วน ส่วนที่สองนะครับส่วนส่วนแรกๆส่วนที่หนึ่งก็เขาก็ยังบริการอยู่นะครับ ด่านฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับก็เดินเดินเข้าไปบขสนะพอมาถึงด่านแล้วก็ลงนะครับท่านก็ต้องต่อรถเองนะครับ ถ้า นั่งรถจากฝั่งประเทศไทยถ้านั่งรถจากด่านพอมาถึงด่านฝั่งโน้นเขาก็ให้ลงแล้วนะครับ ก็ไปต่อรถเองนะครับฝั่งประเทศลาวก็มีรถต่อให้อยู่นะครับ ฝั่งประเทศไทยถ้ามาจากฝั่งประเทศลาว ก็มาต่อด้วย อะไรอ่ะ สามล้อนะครับสามล้อก็เก็บแพงนะเที่ยวละสามร้อยว่าอย่างนี้ถ้ามีหลายคนก็ไม่แพงแต่ถ้าคนเดียวก็อ่านเลยครับสามร้อยเลยนะครับ แต่ละมาจากประเทศลาวนะ แต่พ่อค้าแม่ขายต่อไปเขาคงจะใช้บริการ จากบขสฝั่งประเทศลาวนะครับ ไปลงบขสฝั่งประเทศไทยเลยนะครับก็เหมารถเข้าตลาดก็ไม่ไกลเท่าไหร่แต่ถ้าลงจากด่านเนี่ยโอ้โคตรแพงเลยไกลมากๆเลย ไปกลับก็สามสิบกว่ากิโลนะครับจาก บึงกาฬมาด่านนะไกลมากๆเลยนะครับ นี่เลยครับท่านผู้ชมบรรยากาศ ใต้สะพานคนเยอะครับท่านผู้ชมครับ อยากจะให้ท่านผู้ชมมาเที่ยว ได้นะครับ คนเยอะ แต่นักท่องเที่ยวกันทั้งนั้นเลยนะครับเต็มโน่น เตรียมเต็ม เต็มไอ้ ลานเลยครับคนมาเดินไปเดินมา พวกรถขายไอติมขายดีนะครับขายได้ขายดีคนเยอะก็ขายได้นะ มีห้องน้ำห้องส้วมให้ สะดวกสบายนะครับก็มีห้องน้ำห้องส้วมให้นะครับ ดีเลยนะครับ คนเยอะครับท่านผู้ชม นี่พาท่านผู้ชมชมบรรยากาศข้างบนสะพานนะครับรถเขาก็วิ่งไปวิ่งมาแล้วนะข้างบนนะครับ ไหนล่ะดูรถสักคันสองคันนี้มีไหมเอ่ยนี่ครับ โน่นรถ ปิกอัพนะครับมาจากฝั่งประเทศลาวนะครับ ข้ามสะพานมาโน่นเลยนะครับ โน่นเลยโน่นเลยนะครับ ข้ามไปข้ามมานะครับวิ่งไปวิ่งมาทั้งวันนะครับท่านผู้ชม <laughs> อันนี้บรรยากาศบนสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้านะครับ นี่เลยอันนี้เป็นรถอะไรรถบรรทุกน้ำมันนะครับโอ้ แรกๆหนุ่มเมืองกาญก็นึกว่าเขาจะไม่ให้รถบรรทุกน้ำมันรถ พ่วงรถอะไรขึ้นไปวิ่งข้างบนแต่ไปๆมาก็วิ่งกันหมดแล้วนะครับทั้งสิบล้อทั้งยี่สิบ สิบแปดล้อวิ่งกันเต็มไปเลย สะพานเขาทำได้แข็งแกร่งนะ ก็คงไม่กลัวนะครับ รถ รับรับน้ำหนักรถได้นะครับ วิ่งไปวิ่งมาโน่นข้างบนอะไรเป็นสิบล้อหรือเปล่าแล้วนะนะครับ รถพ่วงนะครับโน่นเลยรถพ่วงกำลังวิ่งไปแล้ว ข้ามปัง เมืองลาวแล้วโน่นเลย ต่อไปท่าเรือท่าบักท่าโวตก็ไม่รู้ยังไงนะครับช่วงนี้ก็ยังปิดอยู่นะ ด่านท่าบักท่าโบ๊ทแล้วก็ด่านท่าเรือปิดครับปิดสนิทเลยไม่มีนะครับแต่ฝั่งไทยไม่ปิดนะถ้าฝั่งลาวมาก็รับนะครับแต่เห็นข่าวบอกว่าฝั่งประเทศลาวยังไม่พร้อมที่จะเปิดได้ยังไงเนี่ยหรือจะปิดเลยนะครับป่านนี้ยังไม่เปิดเลยครับท่านผู้ชม นี่เลยนี่เลย รถสิบล้อสิบอะไรก็ไปวิ่งฝั่งประเทศลาวฝั่ง ก็ไปวิ่งบนสะพานกันหมดแล้วนะครับรถบรรทุกของอะไรหนักๆแล้วนี่เลยนี่เลยนะครับ กี่ล้อล่ะ รถพ่วงนะ กำลังวิ่งอยู่บนสะพานไกลๆนู้นนะครับ โน่นเลยรถพ่วงนะครับ รถพ่วงมันสิบแปดล้อเท่าไหร่ล่ะ หรือยี่สิบล้อ <laughs> นะครับ ก็ยังวิ่งได้นะนี่เลยนี่เลยนะครับ อ่ะ ยังไง ก็จะ พาท่านผู้ชมมาดูเป็นระยะระยะนะครับก็แต่ก็จะห่างหน่อยแล้วนะครับจากนี้ไปก็คงจะไม่ได้ลงกันเท่าไหร่นะครับคงจะเบื่อกันแล้วนะครับสะพานเปิดแล้วก็ คงจะ ไม่ทำเหมือน ที่ผ่านมาแล้วนะครับ